เดี๋ยวนะครับ เขายังไม่รู้กันนะครับ <coughs> เขายังไม่รู้ว่าศาลตัดสินยังไง นะครับเออ การที่ออกหมายจับได้นะนะครับการที่เขาอนุญาตออกหมายจับหมายความว่าเขาตัดสินแล้ว นะครับหมายความว่าเขาตัดสินแล้วนะครับ เออ ทุกวันนี้เรารออะไรรอเขาตัดสินไม่ใช่รอจำเลยแก้ตัวว่าจะผ่านหรือเปล่า นะครับแต่เท่าที่เรามองมาเนี่ยครับมันไม่ผ่านหรอก นะครับจะไปผ่านได้ยังไง นะครับ เออเก้านาฬิกากว่าๆเนี่ยเข้าไปในกอไผ่ทำไมไปหาหน่อไม้ เห็นไหมเราจะให้มันผ่านได้ยังไงล่ะครับ เห็นไหมคนเราเนี่ยบางทีก็งงนะครับนะครับทำไมไม่รอให้ศาลตัดสินก่อนไม่ใช่นะครับนะเราต้องรอให้จำเลยแก้ตัวก่อนนะครับเออ จำเลยให้ให้จำเลยหาทนายมาแก้ตัวก่อน นะครับ แล้วจำเลยนะครับ จะเล่าทุกอย่างให้ทนายฟังไหมวะจะเล่าทุกอย่างทั้งหมดให้ทนายฟังไหม นะครับถ้าไม่เล่าทุกอย่างทั้งหมดอ่ะให้ทนายฟังเนี่ยนะครับมันจะแก้ไม่ได้นะครับนะมันจะแก้โจทย์เขาไม่ได้นะ นะครับถ้ามันแก้โจทย์ไม่ได้นะครับความบรรลัยก็จะมาเกิดนะครับ นั่นไงตรงนี้แหละแต่ที่แน่ๆที่เรารู้กันมาเนี่ยนะครับมันแก้ไม่ได้หรอก นะครับอืม มันแก้ไม่ได้นะครับเพราะโจทย์เนี่ยมันมันเป็นโจทย์ตายตัวนะครับเออมันเป็นโจทย์ตายตัว นะครับโจทย์ตายตัวก็คือนะครับ โจทย์นะครับโจทย์แล้วมันมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วคุณจะเอาอะไรไปแก้ล่ะครับ เห็นไหมล่ะเป็นโจทย์ตายตัวนะครับเช่นเขาบอกว่าเจอเส้นผมนะครับเออเจอเส้นเจอเส้นผมของจำเลยอยู่ที่นั่นน่ะนะครับ อยู่ที่บนเขาเจอเส้นผมเส้นขนอะไรของนะครับจำเลยที่สองอยู่บนเขาเนี่ย นะครับ มันไปอยู่ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับเออมันเป็นเส้นผมของเมียคุณเนี่ยเห็นไหมล่ะเจอเส้นผมบนภูเขาแต่เป็นเส้นผมของเมียคุณมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแล้วคุณจะตอบยังไงล่ะครับ น่ะ ไม่รู้นี่ก็ไม่ได้นะครับมันต้องจบเลยนะครับถ้าไม่รู้มันไปอยู่ได้ยังไงนี่ไม่ได้ นะครับมันต้องมีคำตอบนะครับ เห็นไหมล่ะคำตอบมันก็อยู่ในตัวก็คือคุณนะครับขึ้นไปตรงนั้นทำไมนะครับเห็นไหม คือเขารอรับคำสารภาพอะนะครับเออเขารอรับสารรอรอรับคำสารภาพ นะครับมันเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้าเส้นผมของเราเนี่ยนะครับถ้าเส้นผมของลุงมงคลเนี่ยนะครับจะไปตกบนเตียงนอนของสนมรถอย่างเงี้ย นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะเห็นไหมล่ะ นะครับยกเว้นจะมีคนเอาเส้นผมของลุงมงคลเนี่ยไปวางไว้บนเตียงของสนมรถสตอรี่ นะครับ นะเพราะลุงมงคลไม่เคยไปอ่ะ นะครับ มันต้องมีคนนำพาไป นะนะ นี่แหละนะครับเหมือนเขาบอกว่านะครับจำเลยที่สองปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาเวลาว่านะครับ ปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาว่าเส้นเขาไม่เคยขึ้นเขานะครับแล้วเส้นผมเขาไปตกบนเขาได้ยังไง เออมันเป็นคำที่ถกเถียงหรือคำอะไรก็แล้วแต่นะครับเรานะครับโลโมคนก็ไม่รู้นะครับแต่คุณต้องหาคำตอบให้ได้ถ้าคุณตอบไม่ได้หมายความว่าคุณนะครับคุณผิดนะครับคุณจะผิดด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่นะครับเออคุณจะผิดด้วยวิธีการใดๆใดๆก็แล้วแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าหลักฐาน นะครับเขาเรียกว่าหลักฐานนะครับเส้นผมไปอยู่อีกที่หนึ่งอะหลักฐานว่าคุณไปที่นั่นนะครับแต่คุณห้ามปฏิเสธนะนะครับคุณจะไปที่นั่นหรือไม่ไปที่นั่นไม่รู้นะครับหมายความว่าคุณต้องไปเกี่ยวข้องแน่นะครับคุณต้องไปเกี่ยวข้องโดยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ นี่อย่าปฏิเสธนะครับอย่าปฏิเสธ เพราะมันปฏิเสธไม่ได้ นะครับอย่างเส้นผมของน้องมาตกอยู่ในรถเนี่ยแล้วคุณจะบอกว่าคุณบริสุทธิ์ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับเห็นไหมล่ะนี่แหละเพราะว่ามันมีนะครับเพื่อนร่วมเดินทาง นะครับเดี๋ยวนี้จนคนร้ายนะครับไม่รู้แล้วว่าเขาเป็นคนร้าย นะครับ จนเขาคนร้ายเขาไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายนะครับ นะครับเพราะเขาไม่กลัวแล้วไง นะครับเออจะฟ้องมากี่อีกสิบคดีเนี่ยเขามีเงินสู้ นะครับก็เพราะอย่างนี้แหละกระโจรมันเต็มบ้านเต็มเมืองไงนะครับอีกหน่อยถ้าใครมีคดีก็จะหาเพื่อนร่วมเดินทางแบบนี้แหละ นะครับก็จะหาเพื่อนร่วมร่วมเดินทางแล้วก็จะบริสุทธิ์ นะครับประเทศไทยนะครับนะประเทศไทยหรือมัน